ครับสวัสดี เอฟ ซี Isuzu เซลปุ้ยทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับเจ้า Isuzu King of Truck นะครับ เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับสิบล้อเพลาเดียวนะครับ แต่ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ลูกค้านะครับ เอาไปเสริมคาน ชุดหนึ่งนะครับ นี่เสริมคานนะครับ เสริมคานชุดนี้ นะครับทำให้รถคันนี้นะครับ เป็นรถ สิบสอง ล้อ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรถ สิบสอง ล้อแล้วนะครับ ไม่ใช่ตัว สิบ ล้อแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อตัวถังของ อู่เอส ที นะครับ แล้วก็เสริมคานหน้ามาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัว เครนชุดนี้ก็เป็นเครนนะครับ สี่ปอกห้าตันนะครับ สี่ปอกห้ากันห้าตันนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมนะครับ ว่ามีอะไรจุดเด่นบ้าง นะครับ มีอะไรจุดเด่นที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว เอฟ วี เอ็ม สองสี่ คันนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็ทำสีมาเรียบร้อยนะครับทำสีตกแต่งมาเรียบร้อยเลยนะครับ ย้ำกันชนหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เอามาให้ดูรีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการบรรทุกหนักนะครับ ปกติ สิบ ล้อเพลาเดียวเนี่ยก็น้ำหนักบรรทุกนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน แต่คันนี้ก็น้ำหนักบรรทุกนะครับ ใส่คานมาอีก ห้า ตันก็น้ำหนักบรรทุกนะครับ ได้ สามสิบ ตัน นะครับ สามสิบ ตันรวมตัวรถนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ชมนะครับ มารีวิวให้ชมนะครับ กับเจ้าตัว เอฟ วี เอ็ม สองสี่ คันนี้นะครับ ก็เป็น สิบ ล้อเพลาเดียวนะครับ เป็น สิบ ล้อเพลาเดียวนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว เอฟ วี เอ็ม นะครับ ก็เป็น สิบ ล้อขึ้นชื่ออีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่สนใจนะครับ อ่ามาดูกันก่อนนะครับ สำหรับน้ำหนักนะครับของตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะฮะ น้ำหนักหน้านะครับจะอยู่ที่ สองตัน เก้านะครับ ด้านหลัง อันนี้คือในกรณีที่เป็นหัวแชสซีเนาะเดี๋ยวผมพูดในเรื่องของ หัวแชสซีนะครับ ด้านหลังนะครับจะอยู่ที่ หกตันห้านะครับ รวมแล้วน้ำหนักเฉพาะหัวแชสซีคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกตันห้า หกตันหกนะครับ เฉพาะหัวแชสซีนะนะครับ อย่างที่รู้กันครับในตัวของเจ้าตัว เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ คันนี้ก็จะเป็น ชุดนะครับ เครื่องยนต์นะฮะ รหัสเครื่องเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ หก เอช เค หนึ่ง นะครับ หก เอช เค หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี หล่อและสวยมากนะฮะหล่อและสวยมาก ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากได้ไว้ใช้ก็สามารถทักเซลปุ้ยได้เลยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งชุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่ะครับมาคุยเรื่องของออปชันบ้างนะครับ ตัวถังแบบนี้นะครับ ต่อจาก อู่เอส ที นะครับ พื้นเรียบแบบนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ตัวถังตัวนี้นะครับ ต่อมา สองแสนห้าหมื่น นะครับ พร้อมแรปสีทำสีแบบนี้เลย คานนะครับ มาดูชุดคาน คานหน้านะครับ คานหน้าชุดนี้นะครับ พร้อมจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับ พร้อมจดทะเบียนอยู่ที่ สามแสน นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการคานหน้าเพิ่มแบบนี้นะฮะ ก็พร้อมชุดจดทะเบียนก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับ ส่วนเครนตัวนี้จะเป็นเครนมือสองนะครับ เครนมือสองราคา ห้าแสนสองหมื่น นะครับ จะเป็นเครนขนาด ห้าตันสี่ปอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าตันสี่ปอกนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ รวมค่าจดทะเบียนอีก ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อู่เอส ที นะครับ ตัวถังจะเป็น อู่เอส ที นะครับ เอส ที ที่ต่อมาให้นะครับ ลูกค้านะครับ เอส ที ก็ต่ออู่มาตรฐานนะครับ เป็นกระบะ พื้นเรียบนะครับ ตัวนี้ลูกค้านำไปบรรทุกนะครับ เรื่องของ เหล็กนะครับ เป็นบรรทุกเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นบรรทุกเหล็ก นะครับ สวยงามครับ สวยงามค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามเซลล์ปุ้ยได้นะครับ ถ้าอยากได้สเต็ปนี้นะครับ หรือต้องการรถแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ นี่ หรือต้องการกระบะแบบไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ กระชนหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระชนหน้านะครับ ย้ำกระชนหน้ามานะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ กับผมเซลปุ้ยอีซูซุได้นะครับ ที่ช่องทาง YouTube ก็ดีนะครับ หรือ Facebook ก็ดีหรือ ไลน์ ก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็มาเข้ามาสอบถามได้นะครับ กับสเต็ปนี้เลย ถ้าอยากได้รถแบบนี้ก็สอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ